สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่หกนะคะแอดก็จะมาสรุปผลนะคะของวันที่ห้าก่อนเนาะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ของวันที่ห้านะคะแอดให้เด่นหกนะคะรองเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าก็สรุปนะคะดูคร่าวๆเนาะดูคร่าวๆก็เข้า อ่า เข้าหกหกนะคะรอบ ปกตินะคะรอบปกติหกหกล่างนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าโอกาสมาเบิ้ลเนาะก็น้อยมากเนาะ แล้วก็เข้าตัวรองนะคะรองเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารอบ วี ไอ พี เนาะ อ่าต่อด้วย อ่ารอบ วี ไอ พี บนนะคะหกหกนะคะพี่น้องจ๋าหกหกนะคะ เข้าวิ่งรูด เข้าตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋าหกหกนะคะมาสองเด้งนะคะรอบ อ่ารอบปกติ รอบปกติล่างนะคะแล้วก็รอบ วี ไอ พี บนนะคะพี่น้องจ๋าเข้า ชุดเน้นรอบเนาะก็ยินดีนะคะยินดีกับพี่น้องนะคะพี่น้องจ๋า ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่หกนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ วันที่หกนะคะพี่น้องหก เดือนสิบเอ็ดนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับแอดเพียรนะคะ พารวย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆการติดตามรับชมนะคะพี่น้องจ๋าไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดก็ยังเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว บนล่างนะคะตอนนี้แอดก็ทำคลิปดึกนะคะพี่น้องจ๋าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมพี่ๆน้องๆนะคะ ติด ฌาปนกิจศพนะคะพี่น้องจ๋าของญาติแอดเองนะคะพี่ชายของแอดเนาะ ก็ ก็ลงคลิปให้ช้านะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แต่ก็ลงให้นะคะพี่น้องจ๋าแต่ก็ลงช้าหน่อยนึงเนาะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ กล้องกล้องมัวมัวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าชัดแล้วเนาะ สำหรับวันที่หกนะคะพี่น้อง แอดให้เด่นสี่นะคะ รองเจ็ดนะคะพี่น้อง วิ่งรูดที่สี่นะคะเม็ดเดียวคือสี่นะคะ อ่าสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะได้ตัวชอบไปแล้วหยิบจับหยิบยกไปแล้วนะคะไปกลับเนาะ แอดก็พูดถูกพูดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง เน้นรอบพิเศษนะคะ ปกตินะคะ ให้กันรอบ วี ไอ พี นะคะ ตัวชอบนะคะพี่น้องจ๋าวันศุกร์นะคะสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะคะสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ดนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็จดไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางร่วมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะก่อนออกไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ